ซี ที สแกนในแง่ของการนำมาใช้วินิจฉัยทางด้านโรคหัวใจก็อาจจะแบ่งสองลักษณะนะคะ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือในแง่ของการประเมินความเสี่ยง ในกลุ่มต่อมาก็คืออาจจะเข้าได้กับภาวะการมีหลอดเลือดหัวใจตีบหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทวนทศพร สุวรรณจุฑะ วันนี้รายการ Talk with the Expert เราก็ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงจรัสลักษณ์เจริญพานิชกิจอายุรแพทย์โรคหัวใจของที่โรงพยาบาล Phyathai สอง เอง อาจารย์จบที่รามาธิบดีแล้วก็ไปต่อที่ Wake Forest University นะฮะอาจารย์ ในแง่เทคโนโลยีโรคหัวใจที่อาจารย์จรัสลักษณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ อาจารย์มีอะไรอยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังใน Facebook นี้ฟังไหมครับ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าการเป็นแพทย์นะคะก็เหมือนกับถ้าเสมือนเปรียบง่ายๆก็เหมือนเป็นช่างนะคะช่างที่ซ่อมแซมดูแลรักษาสุขภาพนะคะคราวนี้การเป็นช่างมันก็จะง่ายกว่าในแง่ที่ว่าเราสามารถเอาอุปกรณ์ที่เสียมาแกะดูมาซ่อมว่าจะต้องซ่อมแซมในจุดไหนแต่ในกรณีของนี้มันเป็นร่างกายของมนุษย์เราไม่สามารถที่จะเอาส่วนของหัวใจมาแกะออกมาเป็นส่วนๆนี้ได้นะคะงั้นในสมัยก่อนนี้เราก็ต้องมีการใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆเพื่อจะช่วยซึ่งถ้าสมัยโบราณเลยเราก็อาจจะมีแค่หูฟังกับคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่จะช่วยในการวินิจฉัยโรคต่อมาเราก็มีการใช้คลื่นเสียงสะท้อนหรือว่าอัลตราซาวด์หัวใจหรือว่าถ้าในทางของโรคหัวใจเราก็จะมีเทอมเฉพาะที่เรียกว่า
ช่าง ครับ ครับ ออกมา ครับ ครับ
echocardiogram ก็คือเป็นการใช้คลื่นเสียงสะท้อนเพื่อจะดูสร้างภาพลักษณะ
อืม ครับ
การเห็นของการทำงานของหัวใจออกมา
เหมือนภาพยนตร์ที่เคลื่อนไหวได้เพื่อจะเห็นความสามารถครับ
ใช่ก็คือคิดง่ายๆก็คือเหมือนเหมือนภาพที่เราดูคนไข้ที่ตั้งครรภ์นะคะซึ่งในปัจจุบันก็อาจจะเห็นสามารถเห็นเป็น
ครับ
ทรี ดี โฟร์ ดี ได้แต่ว่าการความละเอียดก็ยังไม่ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะในต่อมาก็มีเทคโนโลยีที่อาจจะสามารถสร้างภาพที่ให้ความละเอียดได้มากขึ้นเสมือนจริงได้มากขึ้นอย่างเช่นการตรวจด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่เราเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
CT Scan นะคะกับอีกอันนึงคือการสร้างภาพด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ อะค่ะ
ครับมันมีความทันสมัยยังไงบ้างแล้วก็ของที่ Phyathai สองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
Cardiac ซี ที ก็อย่างที่เราทราบนะคะก็คือเป็นการสร้างภาพด้วยการใช้รังสีนะคะสมัยก่อนอาจจะเป็นแค่ หกสิบสี่ สไลด์แต่ในปัจจุบันนี้ของโรงพยาบาล Phyathai สอง ก็มีการอัปเกรดเทคโนโลยีขึ้นมา
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้เครื่องที่ของโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ สองร้อยห้าสิบหก สไลด์
มันจะเป็นราคาหรืออะไรครับอาจารย์สองร้อยห้าสิบหกบาท
สองร้อยห้าสิบหก สไลด์หมายถึงว่าเป็นการเป็นสไลด์ที่เราสามารถตัดได้ค่ะก็หมายถึงว่าเราสามารถเก็บภาพได้เร็วขึ้นแล้วก็ความละเอียดของภาพก็อาจจะชัดเจนขึ้นนะคะ
หรือยังไงนะฮะอาจารย์ อ๋อ ครับอาจารย์จะพอเปรียบเทียบให้เห็นภาพความชัดเจนได้มากขึ้นกว่านี้ไหมอาจารย์ ซี ที สแกนแบบหกสิบสี่สไลด์กับสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เห็นชัดภาพที่ชัดขึ้น
ถ้าถ้าเปรียบง่ายๆก็อาจจะเหมือนกับสมัยก่อนที่เราเคยดูทีวีแบบระบบแอนะล็อกเนี่ยความคมชัดก็อาจจะไม่ชัดมากใช่ไหมคะในปัจจุบันนี้เราก็มี
โอ้โหแทบไม่เห็นอะไรเลยนะอาจารย์
โฟร์เค
ดิ โฟร์ เค
ใช่ไหมคะก็จะเห็นภาพที่มันละเอียดมากขึ้นเสมือนจริงมากขึ้นนะคะซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้ก็ถ้าเราเอามาใช้ประกอบกับการรักษาก็จะทำให้เราสามารถวางแผนในการรักษาคนไข้ได้มากขึ้นนะคะ
ครับครับ ครับผมทราบว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยผู้ป่วยที่ต้องมาทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หัวใจ คุณหมอจะต้องเบรกหัวใจให้ช้าลงช้าลงนะฮะอาจารย์ ถ้ารุ่นใหม่ใน สองร้อยห้าสิบหก สไลด์เนี่ยความจำเป็นพวกนั้นยังต้องจำเป็นไหมครับอาจารย์ หรือว่ามันชัดขึ้นมากจนไม่ต้องรอละ
ก็อยากอาจจะยังมีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าหัวใจนี่มันเป็นอวัยวะพิเศษ อวัยวะอื่นเราสามารถสั่งให้หยุดได้ เช่นกั้นใจอ่าเราก็ถ่ายภาพอย่างนี้ได้
ยืดอ่าไม่ได้
แต่หัวใจเราไม่สามารถสั่งว่าให้หยุดหัวใจภาพนึงเพื่อจะถ่ายภาพได้ แต่การที่มีเทคโนโลยีตรงนี้ถ้าสมมติว่าอัตราการเต้นที่ช้ากว่า การเก็บภาพก็อาจจะละเอียดชัดขึ้นกว่าอยู่ดีค่ะ
ครับ น่าจะเป็นโอกาสให้สามารถตรวจโรคได้แม่นยำชัดเจนขึ้น และทำให้คุณหมอสามารถจะเพิ่มเติมการวินิจฉัยและแนวทางที่คมชัดขึ้นนะครับ อาจารย์จะมีข้อแนะนำไหมครับว่า เอ๊ะในท่านผู้ฟังตัวนี้มีคนไหนบ้างนะที่ควรจะไปตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หัวใจตัวที่อาจารย์พูดถึง Cardiac ซี ที ครับอาจารย์
ซี ที สแกนในแง่ของการนำมาใช้วินิจฉัยทางด้านโรคหัวใจก็อาจจะแบ่งสองลักษณะนะคะอันที่หนึ่งก็คือในแง่ของการประเมินความเสี่ยง
ครับ
ความเสี่ยงหมายถึงว่ากรณีที่เรายังไม่รู้ว่าเรามีโรคหัวใจหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ในสมัยก่อนเราก็คือใช้การประเมินเบื้องต้นเราก็ใช้การประเมินด้วยการซักประวัติ คราวนี้ถ้าเราอยากให้มีการประเมินที่ลงลึกละเอียดมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้โดยการดูว่าเอ๊ะหลอดเลือดของเราเริ่มมีความเสื่อมหรือยัง
แม่นยำเลยนะฮะ ครับ
ซึ่งความเสื่อมเนี่ยเราอาจจะเห็นจากการที่เราเห็นเขาเรียกว่าหินปูนหรือคราบหินปูนที่มันไปเกาะอยู่ที่หลอดเลือดของเรานะคะซึ่งการตรวจ
ครับ ครับ ปูน ครับ
ซี ที สแกนเนี่ยเราอาจจะใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า calcium scoring ก็คือการตรวจดูว่าหลอดเลือดหัวใจของของคนไข้แต่ละคนเนี่ยมี
อืมอืม ครับ
คราบหินปูนที่ไปเกาะมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ซึ่งถ้ายิ่งการที่มีคราบหินปูนที่ไปเกาะมาก
ครับ
ก็แสดงว่าคนกลุ่มนั้นมีความเสี่ยงมาก เราก็อาจจะต้องเข้มงวดในการดูแลคนกลุ่มนี้มากขึ้น
อืมอืม อันนั้นเป็นกลุ่มที่หนึ่งคือเพื่อประเมินความเสี่ยง ก็แสดงว่าน่าจะมีกลุ่มที่สองกลุ่มที่สองอาจารย์จะพูดถึงกลุ่มที่ดูอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์
ในกลุ่มต่อมาก็คืออาจจะเป็นกลุ่มที่มีอาการแล้วว่าอาจจะเข้าได้กับภาวะการมีหลอดเลือดหัวใจตีบหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ คราวนี้ในกลุ่มที่แบบยังก้ำกึ่งไม่แน่ใจอย่างเงี้ย กรณีถ้าเราดูคราบหินปูนเฉยๆเนี่ย อันนี้เราไม่ต้องการฉีดรังสีทึบแสงอะไรเข้าไป
ครับ
ก็คือไปนอนในเครื่องสแกน แล้วก็สแกนภาพออกมาดูแค่คราบหินปูนนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราจะวินิจฉัยดูว่ามีความรุนแรงของหลอดเลือดที่ตีบด้วยหรือเปล่า อันนี้เราอาจจะจำเป็นที่จะต้องมีการฉีดเขาเรียกว่ารังสีทึบแสงเข้าไปเพื่อให้รังสีเนี้ยไปฉาบที่ในหลอดเลือด
ครับ
แล้วเราก็จะสามารถประเมินความรุนแรงของคนไข้ที่มีอาการเหล่านั้นที่เราสงสัยว่าอาจจะมีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดได้
ครับ ครับ
ซึ่งอาจจะมีประโยชน์ในคนไข้ที่แบบอาการก้ำกึ่งอะค่ะ ยังไม่แน่ใจว่าใช่ภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดคนไข้ที่อาการเหมือนชัดเจนอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้ให้ไปทำฉีดสีสวนหัวใจเลยใช่ไหมคะแต่ว่าในคนไข้ที่ก้ำกึ่งเช่นเดินสายพานผิดปกติ
ฉีดสีไปเลย ครับ
แต่อาการคนไข้ไม่ชัดเจน
ครับ
หรือว่าอาจจะเหมือนจะใช่นะแต่เราก็ยังไม่มั่นใจเงี้ย
ครับ
ซี ที สแกนจะเป็นตัวที่มาช่วยให้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ของอาจารย์จรัสล่ะครับของพี่ก็มีเคสบางเคสเหมือนกันนะฮะที่เราใช้ที่อาจารย์พูดถึงการวัด calcium scoring ปีแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วคนไข้ก็ไม่ค่อยอยากรับประทานยา ไม่อยากคุมเบาหวาน ความดันก็ทานยาบ้างไม่ทานยาบ้าง เพราะไม่มีอาการอะไร ก็ติดตามมาอีกสัก สอง ปีถัดมาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ขึ้นไป สามร้อย ผมรู้สึกว่าเกิดประโยชน์มากเลยนะอาจารย์ เพราะมันวัดได้ แล้วคนไข้ดูเขาตระหนักมากขึ้น อาจารย์จรัสลักษณ์ครับ ของอาจารย์เองกับของพี่ก็คงเหมือนกัน ที่ในการเป็นแพทย์หัวใจนะเราโดนตามไปที่ห้องฉุกเฉิน โอ้อาจารย์มีการเจ็บหน้าอกมาเลย เราต้องทำยังไง ในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์จรัสลักษณ์มองว่าการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หัวใจช่วยยังไงบ้างนะครับ อาจารย์ช่วยอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งครับ
โดยทั่วไปนะคะ ถ้าคนไข้ที่มาที่ห้องฉุกเฉิน แพทย์ที่ห้องฉุกเฉินหรือแพทย์โรคหัวใจก็ต้องมีการซักประวัติ แล้วก็ประเมินเบื้องต้นก่อนนอกจากการตรวจร่างกายแล้วก็ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ
การเจ็บในหน้าอกเนี่ยค่ะ มันมีภาวะฉุกเฉินหลายอย่างที่อาการอาจจะใกล้เคียงกันนะคะ
ไม่ใช่มีเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบอย่างเดียว
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบอาจจะพบมากเป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าเราก็พบว่ามันมีโรคอื่นๆอีก
ครับ
อย่างเช่นการที่มีหลอดเลือดแดงใหญ่ปริแตก หรือว่าการมีลิ่มเลือดอุดตันในปอดเนี่ย ซึ่งบางครั้งอาจจะมาด้วยอาการที่ใกล้เคียงกับภาวะของหลอดเลือดหัวใจตีบหรือกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอะค่ะ
ครับ
การไปทำ ซี ที สแกนในกลุ่มนี้ค่ะ ก็อาจจะสามารถช่วยแยกโรคที่รุนแรงกลุ่มนี้ได้ว่าตกลงคนไข้รายนั้นเนี่ยอาการเจ็บอกน่าจะเป็นจากโรคไหน
ก็ช่วยเติมเต็มความแม่นยำแล้วก็ความปลอดภัยขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางทีแต่ละโรคเนี่ยการรักษามันก็แตกต่างกันไป
อีกในหนึ่งก็คือแล้วถ้าคนไข้มาพบว่าคอมพิวเตอร์สแกนไปแล้วนะฮะ ปรากฏว่าไม่มีหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ย เรามีความแม่นยำหรือความน่าไว้วางใจแค่ไหนครับ
ก่อนหน้านี้เราก็จะใช้สมมติคนไข้ที่เราสงสัยหลอดเลือดหัวใจตีบอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีวิธีการตรวจอันดับแรก โดยมากเราก็จะไปทำการตรวจสมรรถภาพหัวใจ ด้วยการวิ่งสายพานหรือเราเรียกว่า อี เอสที
อืม
นะคะการตรวจ
ครับ
อี เอส ที เนื่องจากว่าเราไม่ได้เห็นภาพของหลอดเลือด แต่เราดูใช้การดูทางอ้อมจากการดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็
ครับ จะอ้อมทำไม ใช่ไหม ตอนนี้ใช่ไหมอาจารย์คราวนี้
<laughs> ใช่ไหมก็ดูก็ดูว่าลักษณะว่าคนไข้คนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงของกราฟหัวใจที่สงสัยว่าหัวใจขาดเลือดหรือเปล่าแต่ว่าความแม่นยำมันอาจจะไม่ชัดเจนมากนักอาจจะได้สักประมาณ
ครับ ครับ ครับ
เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าการทำ
ครับ
ซี ที สแกนเนี่ยก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งแล้วว่ามันก็ทำให้เราสามารถสร้างภาพเสมือนจริงได้ก็สามารถลงรายละเอียดได้มากขึ้น
ครับ
สมมุติกรณีที่ตรวจมาแล้วไม่พบว่ามีรอยหลอดเลือดตีบเลยก็ค่อนข้างแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคนไข้รายนี้ไม่น่าจะมีภาวะของหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดค่ะ
ครับ ครับ อยากจะให้อาจารย์จรัสลักษณ์ช่วยฝากหน่อย ว่าจะมีแง่คิดของท่านผู้ฟังในตอนนี้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หัวใจเนี่ยอย่างไรบ้างไหมครับอาจารย์
ก็อยากจะเรียนฝากไว้ว่าถึงเราจะมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นยังไงนะคะ การป้องกันโรคเนี่ยก็คือสำคัญที่สุดนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์
ครับ
การควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ลดความเสี่ยงในการสูบบุหรี่ หรือการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
แล้วก็ควรจะมีการรับประทานยาตามที่แพทย์แนะนำ ควรจะต้องมีการพบแพทย์เป็นระยะเพื่อประเมินความเสี่ยงของตัวเราว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงนะคะ
ของตัวเราเองครับ ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามการที่เรามีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น อย่างเช่นการทำแคลเซียมสกอริ่งหรือการดูคราบหินปูนในหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็อาจจะทำให้คนไข้เห็นภาพที่ชัดเจน
ครับ
ทั้งแพทย์และคนไข้ก็จะได้เห็นภาพที่เป็นภาพเดียวกัน
เป็นทีมรักษาด้วยภาพเดียว
เพื่อเราใช่ค่ะเพื่อเราจะได้ทำทีมเวิร์กเราก็จะ
ครับ
planning ในการรักษาว่าเราจะเดินในทางทิศทางไหนเพื่อให้เป็นทิศทางเดียวกันได้ดีขึ้นว่าคนไข้กลุ่มนี้ถ้าเริ่มมีหินปูนที่เกาะเยอะขึ้นแปลว่าความเสี่ยงคนไข้เยอะขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
ทั้งแพทย์และผู้ป่วยก็ควรจะร่วมมือกันเพื่อจะหาหนทางที่จะลดโอกาสที่จะเกิดโรคในอนาคตต่อไปค่ะ
แม่ฟังดูดีมากเลยครับอาจารย์จรัสลักษณ์เปรียบเสมือนสร้างความสมานฉันท์ให้ทีมรักษาแล้วก็เป็นทีมในการไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้นก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณอาจารย์จรัสลักษณ์มากนะครับที่ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงเทคโนโลยีใหม่ๆของการตรวจทางหัวใจแล้วก็คาดหมายว่าคนที่ติดตาม Facebook ในรอบนี้คงจะมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้ที่อาจารย์ได้มาเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนสำหรับ episode ที่หนึ่งของ Talk with the Expert ขอบคุณนะครับกับลาท่านผู้ชมครับ